はい、皆さんこんにちは、私はサンデーโซเลียซันครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis นะครับ และในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงตัว quest Cannonball Rumble กันนะครับ ซึ่งเป็น quest ที่จะอยู่ในอาภูมิภาคคุวาริสุเขตหิมะแห่งนี้นั่นเองนะครับ โดยที่ตัว quest นี้จะอยู่ที่ตรงบริเวณอาเขตเซ็นทรัลควาริสุก็คือจะเป็นเขตตรงกลางนั่นเองนะครับ แล้วก็จะอยู่ที่ตรงล่างซ้ายตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งวิธีการอามาเนี่ยก็แค่มาจากตัวเสาลิเคอร์ดีไวที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ แล้วก็เดินลัดเลาะตามทางข้างหลังมาเรื่อยๆ แล้วก็จะเห็นถ้ำที่จะมีทางให้เราเข้าไปได้ แล้วก็จะเจอกับจุดเข้าของตัว quest นี้นั่นเองนะครับ ซึ่งวิธีการเข้าก็ไม่ยากเลยเนอะ แล้วก็ทีนี้เรามาดูเงื่อนไขของตัว quest นี้กันดีกว่านะครับ ซึ่ง quest นี้จะมีชื่อว่า Cannonball Rumble ซึ่งเป็น quest ที่สามารถลงได้สูงสุดทั้งหมด 4 คนด้วยกันนะครับ จะได้เจอกับ monster ที่เป็นเลเวล 60 กันเลย แล้วก็สำหรับเงื่อนไขการเข้านะครับ ก็คือจะต้องดูเรื่องเกี่ยวกับตัวแต้ม Battle Power ต้องการแต้ม Battle Power 2,647 ขึ้นไปถึงสามารถทำการลงตัว quest นี้ได้ เงื่อนไขการผ่านก็คือให้ทำการกำจัด monster แล้วก็ทำการกำจัดเป้าหมายเนี่ยตามที่มีการระบุเอาไว้นั่นเองนะครับ ส่วนเงื่อนไขการล้มเหลวเนี่ยก็คือจะไม่มีเลยนะ คือ quest นี้จะไม่มีการล้มเหลวเด็ดขาดนะครับถ้าหากว่าได้เข้าไปเล่นแล้วนี่คือรายละเอียดคร่าวๆของตัว quest นี้นะครับ แล้วก็เมื่อเราเข้าไปใน quest ปุ๊บก็จะเจอกับห้องรอตามปกติกันเลยนะครับ ก็คือจะมีโซนห้องรอแล้วก็จะมีการนับเวลาถอยหลังไปเรื่อยๆ แล้วก็เวลานับเสร็จปุ๊บก็จะมีการเริ่มในเรื่องเกี่ยวกับตัว wave นะครับ คือ quest เนี่ยมันจะมีการแบ่งเป็น wave ทั้งหมด 3 wave ด้วยกัน โดยแต่ละ wave จะมีเวลาอยู่ที่ 3 นาที แล้วก็ทีนี้นะครับทางด้านซ้ายเนี่ยก็จะมีการบอกข้อมูลของตัว quest นะครับว่าอันนี้เป็น wave ที่เท่าไหร่ มีเป้าหมายต้องกำจัดเนี่ยทั้งหมดกี่เป้าหมาย มีเรื่องเกี่ยวกับจำนวนของลูกบอลที่อยู่บนพื้นเนี่ยทั้งหมดกี่ลูก แล้วก็มีการบอกในเรื่องของตัวคะแนนกันด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แนะนำว่าให้คอยสังเกตเอาไว้ว่าตอนเนี้ยมีเหตุการณ์อะไรยังไงบ้าง เพราะว่า quest เนี่ยเป้าหมายก็คือจะเป็นการให้เรากำจัด monster ซึ่งกำจัด monster เสร็จปุ๊บก็จะมีลูกบอลสีเหลืองออกมา แล้วก็ให้นำลูกบอลสีเหลืองอันเนี้ยทำการปาไปโจมตีใส่เรื่องของเป้าหมายที่เป็นแท่นแบบสีเหลืองนั่นเองนะครับ ซึ่งใน quest เนี่ยจะให้เราทำการกำจัดตัวแท่นพวกนี้ เพื่อทำการจบในแต่ละ wave ไปนะครับ ซึ่งแต่ละ wave เนี่ยก็จะมีการบอกทั้งเรื่องเกี่ยวกับจำนวนตัวด้านซ้าย แล้วก็ให้เรากำจัดทั้งหมดก่อนที่เวลาจะจบลง 3 นาทีนั่นเองนะครับ แล้วก็สำหรับตัวลูกบอลนั้นจะมีเรื่องเกี่ยวกับการ drop จากตัว monster ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ถ้าหากว่าเป็นมอนตัวเล็กเนี่ยก็จะ drop แค่ 1 ลูก แต่ถ้าหากว่าเป็น monster แบบระดับตัวใหญ่ๆเลย ก็จะ drop แบบประมาณสัก 3 4 หรือไม่ก็อาจจะเป็น 10 กว่าลูกก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็สำหรับตัว monster ที่มีการ spawn ออกมานะครับจะมีตอนจุดเริ่มต้นของแต่ละ wave 1ที่ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็คือจะเป็นตำแหน่งของตัวเป้าหมายที่เราได้มีการปาลูกบอลทำลายทิ้งไปนะครับ คือแต่ละเป้าหมายเนี่ยถ้าหากว่าเรามีการทำลายทิ้งไปปุ๊บก็จะมีการเกิดของตัว monster ที่เป็นประจำตำแหน่งนั้นๆออกมานะครับ แล้วก็ monster ที่เกิดออกมารู้สึกว่าจะมีตำแหน่งที่ตายตัวเสมอด้วย ก็คือถ้าหากว่าเราทำลายจุดนี้ก็จะมีการเกิดของ monster ตัวนี้ออกมา และเราก็ทำการกำจัด monster ต่อไปเพื่อ drop ลูกบอลนะลูกบอลเนี่ยไปปาใส่เป้าหมายต่อไปแล้วก็ทำอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆจนกว่าจะโจมตีได้ครบทั้งหมดหรือไม่ก็เป็นการหมดในเรื่องเกี่ยวกับตัวเวลาไปนะครับซึ่งตัว quest นี้ถ้าหากว่าเวลาจบลงไปแล้วปุ๊บมันก็จะเป็นการตัดจบ quest ในทันทีเลยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเราสามารถทำลายเป้าหมายได้ครบทั้งหมดได้ก็จะมีการขึ้น wave ต่อไปนั่นเองนะครับซึ่งแต่ละ wave จะมี3นาทีมีทั้งหมด3 wave เมื่อทำครบทั้งหมดปุ๊บก็ถือว่าเป็นการจบตัว quest นี้กันแล้วนะครับส่วนเรื่องเกี่ยวกับตัวด่านของตัว quest นี้มันจะมีการสุ่มไปเรื่อยๆนะซึ่งเท่าที่ได้ไปเล่นมานะครับรู้สึกว่าจะมีเกือบ10 แบบเห็นจะได้ก็จะมีการสุ่มไปทุกครั้งที่เราได้มีการเล่นตัว quest นี้นะครับแล้วก็บางด่านบาง map นะครับก็จะมีการเพิ่มลูกเล่นเข้ามาด้วยอย่างเช่นบางด่านก็จะมีเรื่องของตัวเหวบางด่านก็จะมีพายุที่เราสามารถเก็บเรื่องของ Photon Blast ได้บางด่านก็จะมีเรื่องของแท่นที่เราสามารถใช้ gliding เนี่ยในการขึ้นไปชั้นบนกันต่อได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับตัวสวิตช์ที่จะให้เราทำการกดเพื่อทำการเปิดทางไปต่อด้วยนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เจอในเรื่องของตัวสวิตช์เนี่ยก็อย่าลืมทำการกดกันด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ในบางครั้งเมื่อเข้าสู่ wave ที่ 3 ก็จะมีการเจอกับตัวบอสแบบระดับ Gigantic กันอยู่ด้วยนะครับซึ่งจะเป็นบอสระดับ Gigantic ที่จะเป็นเลเวล 80 กันเลยนะซึ่งในตอนนี้เนี่ยในตอนแรกสุดนะครับเลเวลของเราจะอยู่ที่ 60 ใช่ไหมแสดงว่าเราจะไม่สามารถทำการโจมตีใส่ตัวบอส Gigantic กันได้นะครับคือเหมือนกับเป็นตัวบอสที่จะคอยไล่ปวดเราในตอนช่วงสุดท้ายแต่ว่าเราก็ไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับคือเราก็โฟกัสไปที่การกำจัด monster ปกติหยิบลูกบอลมาแล้วก็ทำการโจมตีใส่เป้าหมายกันต่อไปเหมือนเดิมเลยนะครับและนั่นก็เป็นรายละเอียดเบื้องต้นของตัว quest นี้นะครับสรุปวิธีการเล่นง่ายๆก็คือจะเป็นการที่ให้เรากำจัด monster ก่อนจากนั้นก็จะมีการ drop ในเรื่องของลูกบอลออกมาหยิบลูกบอลเนี่ยทำการปาโจมตีใส่ตัวเป้าหมายที่เป็นตัวแท่นสีเหลืองนะครับแล้วก็เมื่อทำลายเสร็จแล้วปุ๊บก็จะมีการเกิดของ monster ประจำแท่นนั้นเนี่ยออกมาแล้วเราก็ทำอย่างเงี้ยวนกันไปเรื่อยๆกันได้เลยนะครับซึ่งข้อควรระวังก็คือเรื่องเกี่ยวกับตัวลูกบอลที่ปาออกไปนะครับถ้าหากว่าปาโดนตัวแท่นปุ๊บมันจะพังในทันทีเลยแต่ถ้าหากว่าปาไปโดนใส่ตัว monster เนี่ย damage มันจะมีแค่1เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ทำการปาโจมตีเนี่ยก็ระวังไปโดนใส่ monster ก่อนกันละกันนะบวกกับว่ามันจะมีแท่นบางอันที่มันจะสามารถทำการขยับได้ซึ่งบางทีเวลาเราปาไปแล้วเนี่ยเรื่องของตัวลูกบอลนะครับมันจะแบบเป็นเส้นตรงไปเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าป้อมมีการขยับเนี่ยก็ระวังจะโจมตีไม่โดนหน่อยกันแล้วกันนะครับต่อไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคะแนนกันบ้างนะครับซึ่งคะแนนของ quest นี้จะไม่ได้ขึ้นอยู่กับเป้าหมายที่เรามีการทำลายทิ้งได้นะแต่จะขึ้นอยู่กับ monster ที่เรามีการกำจัดได้ต่างหากครับคือถ้าหากกำจัด monster ได้เยอะเนี่ยคะแนนก็จะเยอะขึ้นตามไปด้วยบวกกับว่าในตอนจบของแต่ละ wave ก็จะมีการรับคะแนนเพิ่มเติมกันอีกทีหนึ่งด้วยนะครับซึ่งคะแนนของ quest นี้เนี่ยมันจะไปส่งผลต่อตัว rank ในตอนจบแล้วก็ rank ตอนจบก็จะส่งผลต่อตัว item ที่เราจะได้รับในตอนสุดท้ายอีกด้วยนะครับซึ่งเรื่องของตัวคะแนนกับ rank เนี่ยก็คือจะเป็นตามนี้นะครับถ้าหากว่าคะแนนมากกว่า 150 หน่วย ก็จะได้เป็น rank B ถ้าหากว่ามากกว่า 1,250 หน่วย ก็จะได้เป็น rank A แล้วก็ถ้าหากว่ามากกว่า 2,250 หน่วย ก็จะได้เป็น rank S นั่นเองนะครับ ก็คือกำจัด monster ได้เยอะเนี่ยคะแนนยิ่งเยอะขนาดไหน rank ก็จะเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น แล้วก็เรื่องของไอเทมที่ drop เนี่ยก็จะเยอะขึ้นตามไปด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องของตัวไอเทมเนี่ยก็คือจะมีตามนี้เลยนะครับ ก็เริ่มจากไฮไลท์หลักเลยกันแล้วกันนะ ก็คือจะเป็นเรื่องของตัว N Class XQ นั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็น XQ ประจำแต่ละคลาสที่เราสามารถเอาไปใช้ในการทำตัว Add-on Skill กันได้ แล้วก็ทีนี้นะครับ เรื่องของการ drop เนี่ย มันจะเป็นการสุ่มนะ แล้วก็จะมีการสุ่มแบบทุกคลาสเลยนะครับ คือถึงแม้ว่าเราจะเล่นคลาสอื่นเนี่ย ก็จะมีโอกาสที่จะได้รับเรื่องของตัวคลาส XQ ของคลาสอื่นด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็เรื่องของจำนวนที่มีการ drop นั้น ถ้าหากว่าเป็น rank A จะได้มา 1 ชิ้น ถ้าหากว่าเป็น rank S จะได้มา 2 ชิ้นนะครับ แล้วก็การได้ 2 ชิ้นที่ว่าเนี่ย มันก็จะเป็นการสุ่มเหมือนกันนะ บางทีก็อาจจะได้แบบเป็น 2 คลาสมาเลย หรือไม่ก็บางทีก็อาจจะได้เป็นคลาสเดียวแต่ได้มา 2 ชิ้นประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าได้ rank B หรือ rank C ก็จะได้มา0จนถึง 1 ชิ้นแบบสุ่มๆนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ในเรื่องของ N class XQ ถ้าหากว่า rank ต่ำขนาดนั้นนะ ถัดมาก็คือจะเป็นเรื่องของตัว Fragment นะครับ ก็คือจะมีการ drop ตัว Fragment A B C เลย แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นตัว Lord Augment Capsule นะครับ ซึ่งสำหรับ Augment ที่เป็นเฉพาะของตัว quest นี้เนี่ย ก็คือจะเป็น Augment ที่มีชื่อว่าชูเปรุซึ่งในฝั่ง Server Global จะเรียกว่า Super นะครับ คือตัว Augment ชูเปรุหรือ Super เนี่ย มันจะมีการแบ่งเป็น 3 ประเภท ประเภทละ 3 สายนะครับ ก็เริ่มจากอันแรกก็คือจะเป็นตัว Augment ที่จะเพิ่มเรื่องกับ HP นะครับ จะเพิ่ม HP ให้ 15 แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีของสายนั้นๆเนี่ย เพิ่มขึ้นอีก 2%นะครับ ก็แบ่งเป็นสาย S สาย R แล้วก็สาย T นะ แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นตัว Augment ที่จะเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับ PP บวก 5 แล้วก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก 2%นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นตัวชูเปรุที่จะเพิ่มพลังโจมตีอย่างเดียว แต่จะเพิ่มเยอะถึง 2.25% นะครับ ก็จะมีการแบ่งเป็นสาย HP สาย PP แล้วก็สายพลังโจมตีนั่นเองนะครับ ซึ่งใครที่ต้องการก็สามารถไปฟาร์มหากันได้ ซึ่งในบรรดา 3 ประเภทนี้เนี่ย อันที่ขายแพงสุดก็คือจะเป็นสาย PP นะครับ คือ PP อย่างเช่น ถ้าหากเป็น PP สายเวทเนี่ย ตอนนี้ราคาแบบว่าเป็นหลักหมื่นกันเลยนะ แต่ถ้าหากไปดูแบบสายพลังโจมตีล่ะ พลังโจมตีก็หมื่นต้นๆ แต่ถ้าหากเป็นแบบ HP เนี่ย ตอนนี้เรียกได้ว่าราคาแค่หลักพันเท่านั้นเองนะครับ คือคนจะนิยมเล่นเป็น PP หรือไม่ก็พลังโจมตีแบบเพียวๆเลยนะครับ ก็สามารถไปฟาร์มมาทำการขายกันได้ แล้วก็ทีนี้ก็จะมีการ drop เรื่องของอะไรอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นตัว Deco Standard นั่นเองนะครับ ก็จะมีการ drop Deco Standard เนี่ยแบบทั้งขั้น 1 ขั้น 2 แล้วก็ขั้น 3 ด้วย ซึ่งใครที่ได้ขั้น3มาเนี่ยค่อนข้างจะคุ้มเหมือนกันนะ เพราะว่าตามปกติแล้วการแลกขั้น 3 เนี่ยมันคือการที่ใช้ขั้น 2 10 อัน บวกกับตัวแร่บิซาเดียมทำการแลกเป็นขั้น 3 ได้ แต่ตัว quest เนี่ยมันจะมีการ drop แบบเป็นขั้น 3 มาเลย ก็คือสามารถมาทำการฟาร์มจากตัว quest นี้กันได้นะครับ แล้วก็ตัว quest นี้เนี่ยมันคือ quest ที่เราก็สามารถ ลงกันได้เรื่อยๆเลยนะ ก็คือไม่มีการใช้งานเรื่องของตัวไอเทมนะครับ คือก็สามารถทำงานเข้าได้ทุกเมื่อ ถ้าหากว่าได้ Battle Power ถึงเนี่ย ก็คือสามารถทำการเข้าตัว quest กันได้เลยนะครับ โอเคครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดของตัว quest Cannonball Rumble ที่อัปเดตเข้ามาเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2022 นะครับ ก็เป็น quest ที่เราสามารถมาฟาร์มหาเรื่องเกี่ยวกับตัว Enchant XQ ในการทำ Add-on Skill กันได้ แล้วก็ยังมีการ drop เรื่องของ augment พิเศษที่เป็นเฉพาะของตัว quest นี้กันอีกด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับวิธีการได้แบบเข้าใจง่ายๆเลยนะ ก็คือทำการกำจัด monster มีการ drop ในเรื่องของลูกบอลมา แล้วลูกบอลเนี่ยทำการปาโจมตีใส่เป้าหมาย แล้วก็จะมีการเกิดของ monster อันต่อมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเราก็สามารถทำการทำอย่างเงี้ยวน loop กันไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีการจบในเรื่องของตัว quest กันได้ แล้วก็ทีนี้ก็จะมีการเกิดคำถามอย่างหนึ่งขึ้นมานะครับว่าแล้วถ้าหากเรากำจัด monster ทิ้งทั้งหมดเลย แล้วก็มีการใช้งานลูกบอลไปจนหมดแล้ว แต่ว่ายังเหลือเป้าหมายอยู่ล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นคำตอบก็คือมันจะมีการ respawn monster ในชุดแรกให้ใหม่นั่นเองนะครับ คือถ้าหากว่า ใครที่มีการใช้งานลูกบอลจนเกลี้ยงเลย ไม่เหลือลูกบอลแล้ว ไม่เหลือ monster แล้ว มันจะมีการ respawn ของ monster ในชุดแรกให้ใหม่นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะไม่มีการตัดจบ quest นะ คือเราก็ยังสามารถมีโอกาสตีกลับมาได้ แต่ก็ต้องใช้เวลาในการรีในเรื่องของตัว monster กันสักหน่อยนะครับ แล้วก็ทีนี้อีกเรื่องนึงเนี่ยซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่รู้ว่ามันเป็นเหตุการณ์สุ่มหรือว่าเป็น bug กันแน่นะครับ คือตอนเนี้ยยังไม่มีการแจ้งรายละเอียดออกมานะว่ามันเป็นเหตุการณ์แบบไหนกันแน่ คือมันจะเป็นเหตุการณ์ที่เรื่องของเป้าหมายที่เราทำการโจมตีได้เนี่ย มันจะมีน้อยกว่าที่ตัว quest มีการระบุเอาไว้นะครับ คือเราจะเห็นว่าเรื่องของเป้าหมายเนี่ยมีการบอกตัวด้านซ้ายใช่ไหมแต่ว่าเวลาทำการได้จริงๆเนี่ยดันมีน้อยกว่านั้นนั่นเองนะครับ ซึ่งก็ทำให้เราสามารถทำการจบได้ไวขึ้นก็จริง แต่ปัญหาก็คือมันมี monster ออกมาน้อย คะแนนก็จะน้อยตามไปด้วย ก็เลยไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่มันเป็นเหตุการณ์แบบสุ่มนะ หรือว่ามันเป็น bug กันแน่ ซึ่งถามว่ามีอะไรอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับเหตุการณ์ที่เป้าหมายเนี่ยมีน้อยกว่าที่มีการบอกเอาไว้นะนี่คือรายละเอียดของตัว quest ที่มาพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน